ตอนนี้ลมแรงมากทุกคน ทุกคนลองฟังเสียงลมดูนะคะ โอ้โห จนมือถือดิฉันสั่นคลอนนะคะมาทางนี้มาตรงนี้ถ่ายตรงนี้ดีกว่า นี่ ถ่ายเองไหมชุดนี้ นี่ตรงนี้นะ สวยไหมวิวตอนเช้า
สวยค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ
ลมเย็นราวกับพายุ
ลมแรงมากลมแรงเย็น
ชี้หน่อยชี้หน่อย
สระว่ายน้ำด้วย
มีสระว่ายน้ำเขาเล่นกัน ของเราว่ายน้ำได้ยังวันนี้ ว่ายยัง
ตอนเย็นค่ะ
ว่ายยัง
ตอนเย็นจะมาตรงนี้
ตอนเย็นมาสระนี้ดีกว่า ตรงนี้นี่เราก็มานั่งตรงนี้เนี่ย ไม่ลึกไม่ลึก มันก็เหมือนสระเมื่อวาน แต่ตรงนี้มันจะมีตื้นๆให้เนี่ย นี่ สวยงาม ไปนำทางคนดูเที่ยว เอากระเป๋าไปด้วย นำทางคนดูไปทางนู้น อันนี้ดอกอะไร
ใหม่ค่ะ
อาดาวทางนี้ระวังตกลงมาตรงนี้ เดี๋ยวป้าดาวลงมาตรงนี้ เดี๋ยวตกป้าดาวลงมาก่อน นี่มาถ่ายตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เลย นี่ สระว่ายน้ำของ cape dara นะ กว้างขวาง ใครชอบดีนั่งเลย นั่งไหมหรือว่าจะยืน ยืนด้วยนั่งด้วย น่ารักหน่อย น่ารัก กดไลค์หน่อย กด mini heart mini heart นะฮะ แล้วก็กดโอเค <laughs> ไม่ใช่คานามิด้วยนี่ กด love หน่อย love อันนั้น mini heart love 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 อันนี้ก็เป็นบรรยากาศกด love love นะคะเดี๋ยวเราจะส่องให้ดูหลังของทุกท่านนะครับ โบกไม้โบกมือหน่อยค่ะกับทะเล เห็นไหมคะ อากาศดีมากนะครับ อากาศดีมาก เย็นไหมเย็น ตรงนี้นะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นใครชอบบรรยากาศดีๆที่ cape dara นะครับ ก็มาเลยนะครับ มีมุมให้เราแบบเสพเยอะแยะมากมาย นะครับ โอ้โห มุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย นี้ก็มี มุมนี้ก็มี น้องแฝดนะครับ <laughs> มาเลยค่ะ เอา ขึ้นที่นี่ที่ไหนคะ อันนี้เป็นบริเวณหน้าห้องอาหารเรเดียสโอ้โห นักเลย20จำได้แค่นี้นอกนั้นจำไม่ได้เลยละจำอะไรไม่ได้อีกเลยนะคะ มาเอาก็ ทะเลสวยงามป้าดาบอกทะเลสวยงาม ตามสบาย นี่น้องมาแล้วน้องเดินเล่น โอ้8ดาวสำหรับคนที่อยากจะเดินลงมาถ่ายรูปนะครับ ก็นี่เลยบันได นะ บันไดวัดใจ แต่ก็ไม่ได้ยาวเวอร์ไปนะครับ ก็พอดีพอดี นี่ก็จะมี มุมลงไปอย่างนี้ถ่ายรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็คนก็จะถ่ายรูปกันตรงมุมกิมมิกนี้นะครับ ชอบมุมไหนก็จัดได้เลย แม่ไปไหนละ โอ้ยหนูว่าทำอะไรถ่ายเลย อันนี้ห้องประชุมครับ อันนี้ มุมสวยๆ น้องเดินเล่นเยอะเลย ไม่ยอมขึ้นเลย
ได้หนึ่งผืนพอดี
อันนี้มุมนั่งเล่นของโรงแรมครับเผื่อใครรอเช็คอินเช็คเอาท์นะครับ อากาศดีๆครับ สดชื่นมากเลย มันไม่แดดร้อนแล้วมันก็ไม่มีฝน ฟ้าโล่งนะฟ้าโล่งนะฟ้าโล่ง เราเข้ามาในตัวตึกครับ ก็จะมีเป็นคาเฟ่ เหมือนโลก คาเฟ่ที่ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็มาได้ นี่เลย อันนี้คาเฟ่มีขนมด้วย มีขายของเด็กเล่นด้วยนะครับ แล้วก็มี kids room ใครมีลูกมีหลาน อันนี้เป็น kids room ครับ kids room มีห้องเด็กเล่น kids room ก็อันนี้เป็นเวลาเปิดนะครับ แต่ใครมา ตื้อเนี่ยครับ ลิฟต์มีเยอะ ไม่ต้องกลัวช้า ตัวนี้ นี่เลย วิวดีๆที่ระเบียงห้องนะครับ อันนี้อยู่ที่ห้องของคานามิจัง นะรอคานามิจังเข้าห้องน้ำครับ ก็ทะเลสวยมากนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็เป็นแบบนี้เลย นะอันนี้น้ำก็ลงไปเยอะเลย แต่ว่าหาดทรายที่นี่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้เนี่ยเล็กๆนะครับนอกนั้นก็จะเป็นแบบเนี้ยน้ำทะเลพอตอนเย็นเนี่ยน้ำทะเลก็จะขึ้นสูงเยอะมากเลย นะครับ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำที่เล่นพาคานามิเล่นเมื่อวานนี้นะครับ ถ้าเมื่อวานเห็นไหมน้ำทะเลขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้คือข้างล่างนะครับ นี่มันก็จะเป็นหินเยอะแยะมากมาย เวลาเล่นน้ำทะเลก็ต้องระวังนะครับ นี่เย็นมากเลยครับ สดชื่นมาก เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับ เขาชีจันทร์ค่ะ สวยเลยเพิ่งเคยเห็นนะคะ มันจะเป็นแสงเลเซอร์ใช่ไหมคะ ตอนกลางคืนเหรอ ตอนกลางคืนเหรอ อ๋อ ตอนกลางคืนจะมองเห็นเป็นพระพุทธรูปชัดเจนสวยงาม อันนี้ก็เป็นอีกกิมมิคนึงเนาะ ทัวร์มาเยอะเป็นสีทองใช่ไหมคะกลางคืน ก็จะมีทางขึ้นคนเดินไปเยอะเลย เรียบร้อย เลย นะครับบรรยายผู้บรรยาย ผู้บรรยาย ถ่ายรูปกับเขาชีจันทร์ค่ะ <laughs> เป็นสาธุ